โอ้
ไปแอ่ว ไปสองสามเตื้อ
โอ้
ก็หลายสิบปีแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาหันหน้าลูกหลานเนี่ย อยู่บ้านแวน ใจดีแต๊ใจดีว่า
โอ้ เนาะ ดีขนาด ป้อไหมเอ้ย
เนาะ ก็ได้แหละ ได้เกยปี้ชายเสี่ยวจาดกันเนาะติดผูกพันกันมาแต่ตุ๊ป้อตุ๊แม่นะ
เนาะ แม่น แม่นละ
ตุ๊ป้อตุ๊แม่ กำลังมีคนเก่าคนแก่เนี่ยที่เล่าเรื่องโบราณ เล่าเรื่องเก่าฟังบ้านแวนกับบ้านก้อนตื่นเนี่ย
เกยกันเตอหึงแล้วเนาะ
ลูกหลานก็ฮู้ว่าอันตี้เก่าๆ อะ ตี้อันก้อนตื่นแล้วก็ตี้บ้านแวนนี่ มีการสมทบกันเรื่องฮีตกอง
โอ้
ฮู้ว่า
บ่ฮู้เตอ ป้อไหมเล่าหื้อนะฟังหน่อยเด้อ
กันว่าบ่ฮู้ตี้เล่าให้ฟังเนาะ
ค่อย
ก้อนตื่น
โอ้
เรื่องบ้านแวนและก้อนตื่นอันนี้ แต่ว่ามันไปพบกันจะได้ แต่ก็บ่จำได้ มันหลายปีคุณเลยเนาะ เรื่องชายแดนบ้านแวนกับบ้านก้อนตื่นอันนี้ ปันชายแดนกัน ปันชายแดนกัน คือกับบ้านซุบโซ่นี่แหละ ปันชายแดนกัน แต่ว่าดินเฮานี่มันไปตึงไหน แล้วก็ดินบ้านแวนมันตึงไหนนะ โอ้ ปันกันแล้วก็ใค่หื้อมันฮู้ตี้ฮู้ตาง มีสัจจะวาจา ปันกัน บ้านนี้ตั้งพี่น้องบ้านแวนก็ มีเฒ่ามีแก่นี่ได้บ้านตั้งแข้งนั่นก็สอนหมู่มา สอนหมู่มา บ้านนี้ก้อนตื่นก็สอนหมู่ไป หมู่น่ะไปตำกันตี้ไหนก็ปันกันตี้หั้นแหละ ชายแดนน่ะ ก้อนตื่นกับบ้านแวนนี่นะ โอ้ ปันกันอยู่บ่อนหั้นแหละ โอ้ ไผได้หลายก็อย่า ไผได้น้อยก็อย่าแหละ โอ้ นั่นแหละ บ้านนี้หมู่มาตำกันแล้วก็จบกันแล้วก็ปันกัน ปันชายแดนกัน ชายแดนแต่ละบ้าน บ้านนี้ก้อนตื่นก็ตั้งพี่น้องตางบ้านแวนก็หมู่ตั้งพี่น้องตางบ้านแวนก็หื้อก้อนตื่นกิน บ้านนี้หมู่ตั้งบ้านก้อนตื่นก็หื้อบ้านแวนกิน มีน้ำสัจจะขึ้นกับแบบสาบานเนี่ย
น้ำสัจจะ
น้ำสัจจะ สัจจะวาจา ปันกัน ปันกัน ตี้นี่แหละ ตี้ชายแดนไปหื้อลูกหลาย ก็แต่ว่าตางอันพี่น้องบ้านแวนนั่น ข้ามมาตั้งพี้ก็แนวนั้นแนวนี้เนาะ ก็ความสัจจะเนาะ สาบานกันแนวนั้นแนวนี้ก็ว่าหั้นแหละ ก้อนตื่นก็ว่าเหมือนกัน แล้วก็กินนะ กินแล้วก็ ตั้งนี้ไปแล้วก็กุนบ้านแวนไตหล้า ตี้ไตหล้า
แม่น
ไตหล้า บ้านแวน บ้านไตหล้านี่กับบ้านก้อนตื่นนี่ บาปหื้อฆ่า บ้านหื้อไหม้ การผิดการสังหื้อไหม้ หื้อก็กินเด็ดขาดกันแล้ว มีการกิน มีการปรับการไหม้กัน
โอ้
บัดนี้แหละ กันว่าพี่น้องบ้านแวนมาก้อนตื่นแล้วว่าจานี้ จังแต่นั้นนี่ ป้อตายังบ่ได้หันมันหึงเนาะ เฒ่าแล้ว 80 ปียังบ่ได้แท่นั้นได้ โบราณตัวนี้
อันป้อไหม เปิ้น อันก้อนตื่นนี่ฮู้ก่อว่าลุกเมืองอะหยังมา
ลุกสิบสองปันนา
ลุกเมืองสิบสองปันนา
เดี๋ยวบุญไปเล่าฟังเล่าตัวนี้
โอ้ ค่อย ค่อย
เรา
ม่วน
บ้านเดียวก็บ้านเมื่อขาบ้านเมื่อไม่ได้ช่องบ้านนี่นะ บ้านแต่ว่าติดกันเนี่ยก็มีสัจจะวาจากันแล้ว โอ้ บ้านเดียวก็ปี้น้องบ้านแวนมา แวนมาเอาอันขี้คังนะ เอาอันช่างสีเขตนี่มาขายนะ ปี้น้องบ้านเฮาก็รวมนายอะ เอา บุตรี มีการไม่ยิ่ง คนใจเห็นได้ เรื่องตบเรื่องเตียน มาจิงซึ่งจิงคอกันน่ะนะ ลูกเอาคอกันน่ะนะ แม่ญิงเฮ็ดไหน สัจจะมันมีนะ ก็แม่ญิงเนี่ย บุตรีไรบ่ได้นะ ใครกินเป็ดก็เอาไปกิน ใครกินไก่ก็เอาไปกินแหละ มีของใครสักเอาไปแต่บ้านแวนน่ะ บ้านเดียวกับปี้น้องก้อนตื่นก็ไปบ้านแวนก็เฮ็ดแบบเดียวกันนั่น มีสัจจะนำกันน่ะ เดี๋ยวแต่ว่าอยู่ปัจจุบันนี่ก็ บ่ก็ยังบ่เคยฮู้ว่าปี้น้องบ้านแวน อันตี้มาเถมเรื่องของลาย อันใดถิ่นฐานบ้านก้อนตื่นแล้วก็มาฮู้ สาธุเปิ้นมาฟัง โอ้ กับปี้น้องบ้านแวนเต็นแม่นสายเสือติดกันมาแต่ตุโปตุเมแหละ แต่ปู่ย่าตายาย มันสายเสือตัวนี้แหละ เคยพรากจากกันเนาะ ปู่ย่าตายายติดกัน เดี๋ยวเขาจะว่าแม่นมา เดี๋ยวฮู้จักกันมา หันหน้ามื้อนี้ เป็นไตบ้านแวนนี่ แม่นดีแม่นนัก แม่นสายจื่อแต่ป้อแต่แม่ติดกันนะ ตั้งโบราณ ติดกัน
โอ้ แล้วก็คุณโอ้ ใครลุกกันเลย
นั่นแหละ เกยเป็นปี้เกยเป็นน้องกัน บ้านแวนกับบ้านก้อนตื่นอันนี้นะ ให้จำไว้ลูกหลาน
เกยกันนี่เนาะ
เป็นปี้น้องกันหมด แต่ตึงบ้านตึงโคง เป็นปี้เป็นน้องกัน บัดนี้แหละ ที่เล่าเรื่องสิบสองปันนานี่ ก็ตาเฮาก็บ่ได้หันแล้ว มันหมดหลายสกุลแล้ว พ่อแม่เล่าให้ฟัง ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังไว้ สิบสองปันนาเนี่ยมันแตกศึกกองมนิด ก็เคยฮู้อยู่ว่าสิบสองปันนา
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่
แตกศึก
มาเคยฮู้มาเลยเนาะ
กองมนิดเนี่ย เดี๋ยวเป็นตู้เป็นผ้าอย่างนี้ก็มีแซมแหกเสื้อผ้า เอาโคดำหั้นนุ่งไปเฮ็ดทำงาน
นะ แม่นแล้ว
เป็นอันนั้นแล้วก็อยู่บ่ได้อะ แตกหลายแตกหลายว่า ไปอยู่บ้านโยน บ้านมาง บ้านแพทย์จึงบ้านนี่ ไปอยู่จังหวัดน่าน เป็นกู้สิบสองปันนาหมด แตกเวลานั่นแหละ แตกหลาย
อยู่ไกลกันหมด
นั่นแหละ
โอ้ ไกลกันหมดเลย คนนั้น
มาเลยก็ลองมา ลองมาก็มาอยู่ถิ่นฐานบ้านก้อนตื่นนี่แหละ โอ้ อายุการบ้านก้อนตื่นนี่ก็ได้ 200 ปลายปีแล้ว 200 ปลายปี
อันเขามาหาอีมาพร้อมๆ กันแหละ
ก็นั่นแหละ
กับหมู่เจียงคำ แตกพร้อมกัน มาด้วยกันนี่แหละ
นั่นแหละ เนาะ คนก้อนตื่นนี่มันอยู่เจียงแห อยู่เมืองโลง เมืองนูน เมืองใน เมืองห้ำ เมืองโลง นะ มันมี 12 แขวง
เนาะ แม่นนะ
ลื้อเฮาอยู่ก้อนตื่นน่ะ กันปี้จานก็เป็นเมืองลื้อ ตีมันเป๋ ตีอัน <laughs> แต่ก็พัดมันเป๋ มันหายตายไป เฮาคนน้อย มานี่ลองมาอยู่บ้านก้อนตื่นนี่แล้วก็มาแล้ว เอากันมาแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านก้อนตื่นนี่ก็อายุการได้ 200 ปลายปีแล้ว แล้วก็ตี้เฒ่าแก่เมียนเมืองก็ได้มาตั้งวัดตั้งวาสามตี้แล้ว ตั้งพุทธศาสนาวัดวา
ป้อไหมอันเก่าเป๋นผู้นำมานี่เป๋นไผอะ เป๋นพญาหาเป๋นอะหยัง
อันตาหันนี่เป๋นป้อเฒ่าแสนแน่นนะ
ป้อเฒ่าแสนนะ
ป้อเฒ่าแสนแน่น อ๋อ เฒ่าแสนแน่น แสนโลงเมืองโลง
เป๋นแสนเนาะ
เป๋นแสนหมด เข้ามาเป๋นแสนหมด
แสนโลงเนาะ
แสนโลงเมืองโลง
เมืองโลง
แล้วก็ไหมอัน ไหมวันเจียงฮุง ไหมวันเจียงฮุง ลุงแตงเจียงฮุงมา
โอ้
ก็มีหลายอะ หลายเขาแต่งมา แล้วก็
ไหมสังเหรอ
ไหมลุงอุ้ง ไหมลุงอุ้งอยู่เมืองฮำ
โอ้
ไหมลุงอุ้ง
เมืองฮำเนาะ
อยู่เมืองฮำ บัดนี้ก็หลาย พู้นแหละก็เป๋นกลุ่มกันมา กลุ่มกันลองมา ก็แตกซึกลองมา ก็อยู่บ้านก้อนตื่น ก็ได้เล่าเรื่องชายใต้กันนะ น้องพ่อมาเนาะ ใช่ ใช่ นี่คือ
ผีแป้ ลองผีแป้ลองของมา
ลองของมาคือหาบ้านหาเมืองนี่นะ คือตัวป้อตัวแม่แตกซึก บ้านเมืองแตกซึก ก็คือหาแล้วก็โลดนับแล้วก็ลองของมา บัดนี้หางแป้ฟาดใส่ก้อนนั้น ตื่นเฮานี่ ฟาดใส่ก้อนตื่น สะดุ้งตื่นเนาะ มาสะดุ้งตื่น เห็นเป๋นก้อนตื่นอยู่กลางน้ำสองก้อน ตื่นแล บัดนี้คนเฒ่าก็ฮู้จักว่าน้ำขุมหอมนี่ มาตื่นก้อนนั้นนี่ บ่ได้ไปหลวงพระบางนี่ เมืองหลวงพระบางเป็นเมืองสำนักของลาว บอกว่าใช้อันเฒ่าแก่เตียนโบราณมาตั้งที่บ้าน เป๋นก้อนนี่ซ้ำอยู่กลางน้ำอัน เป๋นสองก้อน ลองมาลองแป้มา มาฟาดใส่ก้อนนั้น ตื่นแต่ตื่นว่าก้อนนี้ตกแป้ว่านะ บัดนี้คนเฒ่าก็จำได้ว่าเป๋นบ้านก้อนตื่น มาใส่จื้อบ้านก้อนตื่น
ก็มาใส่จื้อไว้
ใส่จื้อไว้ ตั้งหั้นมาก็ได้จื้อได้เสียงไว้เป๋นบ้านก้อนตื่น เป๋นบ้านก้อนตื่น มาเลยก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่นี่ก็คือกับเล่าแล้วไปได้ 200 ปลายปีแล้ว มาตั้งมาอยู่แล้วก็มาสร้างวัด บ่อนที่หนึ่งนี่ก็คือของโบราณ เป๋นแนวแต่ง เป๋นไม้หกไม้สร้างมาแต่ง บ้านนี่แหละ ตู้ปอกกำแล้วก็ตู้ปอน ยังเป๋นคนมาน
เป๋นมานเนาะ
เป๋นมานน่ะ มาอยู่แล้วมาคอดพระเจ้าอัน ไหว้พระเจ้าอันไม้ซ้อ
พระเจ้าไม้ซ้อ
ไม้ซ้อ มาคอดเรื่องพระเจ้า มาไหว้มาสา บ้านนั้นหมดรุ่นตัวนั้นไปแล้วก็ คนเฮาก็หลายมาแล้ว คนก็ตื่น หลายมาแล้วก็สิมาสร้างเติม มาสร้างเติมแล้วก็เอาแป้นเอาทางเป๋นแป้นเกล็ดอันเก่านี่นะ เมืองตะเลิมแป้นเกล็ดเฮาผาน่ะ ก็คืออันของโบราณเก่านี่ คือจะมีอยู่ตั้งพุ้นเนาะ เขาว่า
มีของอยู่
แป้นเกล็ด เอาแป้นเกล็ดมาใส่ แล้วก็กุฏิอันพระนอนก็เอาแป้นเกล็ดมาใส่ แล้วก็มาเกิดศึกอเมริกา เกิดศึกอเมริกานี่ มาตีอ้ายน้องเฮาเนี่ย ลาวเขาอ้ายน้องขานี่ เจ้าสุพรรณวงศ์เขาเปิดโตขึ้น
พบกันนี่เนาะ ซ้ายกับขวา
นั่นแหละ ซ้ายกับขวาแหละ
น้องแม่นเกี่ยวกันเนี่ย
ตี้อเมริกานี่ก็ โอ้ มีเครื่องบินนี่
แม่นแหละ
มีเครื่องบินยิง แล้วก็มาหันนั่น อ้ายน้องอยู่ตามหมดแล้วก็ยิง ยิงกับอ้ายน้องมายิงวัด ยิงบ้านทุกคนยิง มีพระเจ้าหลวงอยู่องค์หนึ่ง ปั้นยังพระเจ้านี่แหละ ศาลาพระเจ้านี่เป๋นไตอู
โอ้ เป๋นไตอูมาแป๋งเนาะ
ไตอูมาแป๋ง แล้วก็ลงยิงหย่อลง พระเจ้าอยู่ใน อันก็ตายหูแล้วหูทางล่างแท้ ทางล่าง มันตายสั่งก็ โอ้ เดี๋ยวเข้าใจบ่ได้ พระเจ้าอันเก่าตี้ไฟไหม้แล้วก็มาม้างตี้เอาเครื่องเอาของอยู่ใน แต่เวลาเขามาสร้างนี่เป๋นตู้เป๋นแยน เป๋นอันของดีเขา
เปิ้นเอาของดีใส่เนาะ
เพราะนั่นแหละมันทนเลย ระเบิดเขาใส่อะหมดลาย
ระเบิดเมืองอเมริกานี่เนาะ
อเมริกา อ๋อ แล้วก็ละแหละ ตัวนั้นน่ะ ตี้ผ่านมานี่ ตี้หอการนี่นะ ตี้ผ่านมาเนี่ย วัดฮ้าง นี่อเมริกาแหละ อเมริกายิงแหละ มาเนี่ยก็หลังจากนั้นมาก็มาตั้งอยู่นี่ มาตั้งอยู่นี่ก็มีสัก คือว่าไทยนี่ 2400 ปลายนี่เนาะ ว่ากับไทยนะก็
20 ปี
เพราะว่า
ค.ศ. 73
2473 น่ะ
ค.ศ.
อ๋อ ค.ศ. น่ะ 73
นี่ก็เอากันมาสร้างมาสาได้นี่แหละ ก็หลายปีเติบ พ่อแม่ก็เสี้ยงกับหลับไปก็มีสักสองสามคน แล้วก็มาฮอดปัจจุบันนี่ก็ ตั้งท่านมหาอาจารย์คันชิต ทิมกอง ที่เพิ่น ทิมกอง นามสกุล ท่านมหาอาจารย์คันชิต ทิมกอง เปิ้นก็ได้มาบวช บวชก็บวชอยู่นี่ เปิ้นไปบวชอยู่ไทย
ที่ไหนครับ
เนี่ย สกุล
บวชเป็นเณร
เป็นเณร
แต่ว่าบวชตุ๊เจ้าไปบวชอยู่เจียงฮาย
อ๋อ เขาก็คือไปบวชเขาเจียงฮายเนาะ
บวชเจียงฮาย
อ๋อ
แล้วก็เปิ้นก็ไปฮ่ำไปเฮียน ไปฮ่ำไปเฮียน
ที่วัดไหนอะ วัดพระเจ็ดครับ
วัดเจ็ดยอด
วัดเจ็ดยอดเหรอ อ๋อ วัดเจ็ดยอดงาม พระเจ้างามเนาะ ข้างโรงพยาบาล หลายโรงพยาบาลไทยเนาะ ใกล้
เปิ้นมาอยู่ไทยก็ เอาจนว่าได้เป๋นพระถูกว่าบวชอยู่นี่เป๋นพระถูกเป๋นหลักฐานนี่
อ๋อ ดีแล้ว
แล้วก็เปิ้นก็เฮียนมีความฮู้ความหลัก หรือว่าโลกาเทวดาเจ้าตังหลายนี่แสดงพระปากเลยเข้าจิตใจของเปิ้น มาพาผืนตัวเอาเฒ่าเอาแก่มาสังรวมจิตใจ มาสร้างบุญพระธาตุขึ้น ธาตุหลวงเลย สร้างบุญพระธาตุขึ้น เปิ้นก็มีสายติดต่อ การเรื่องวัตถุปัจจัยก็มาหลายที่หลายทาง มาช่วยกัน มาสร้างขึ้น สักปีละ 2 ปีเนาะ
เข้าปีที่ 2
ปีที่ 2
ถ้าบ่เกิดโควิดหายแล้วเนาะ
แม่นนะ
มาโควิดมาเที่ยวเนาะ ขณะนั้นนี่ยังบ่ฮอด กำลังมา กำลังได้มา 3 ปี
บางทีเราเลยปุ๊บ มันโควิดเข้ามา
เนาะ แม่นเนาะ
มันเริ่มสมัยเดียวกัน เริ่มสร้าง
เปิ้นก็มีหน้าบุญหลาย มาต่อพุทธศาสนาภายในบ้านก้อนตื่นเนี่ย เป๋นหลักเป๋นฐานนี่ แต่ว่าหลวงพ่อเขาก็มีไผกึ๊ด มีไผลำ มีไผกึ๊ดฮู้ว่า ที่สร้างนั้นบุญพระธาตุหลวงปู่แสนบ้านก้อนตื่น เอาอันมาก้อนหินน่ะ มาเป๋นจื่ออันหนึ่ง เขาไปสร้างเลย เป๋นจื่อก้อนตื่น แล้วก็แม่
มาปาไปอยู่นั่นแหละ
เนาะ มาไกลเนี่ย ไกลขึ้นนี่เนี่ย 40-50 บ่ได้ละ นี่บ่ได้
น้องก็ใส่ชุดลื้อมาเลยค่ะ
โอ้ย ใส่มา
เต็มตัวเลยเนาะ
วันนี้ชุดมีแบบเต็มยศลำเจิงมาเลย
มาบ้านลื้อเนาะ
แล้วก็พี่น้องมาช่วยนี่ก็ไทยก็ ลาวก็มาช่วย ไทยก็มาช่วย เรื่องวัตถุปัจจัยนี่ สร้างกุฏิขึ้น เป็นหอแก้ว คันนี้ก็กำลังจะปรับปรุงขึ้นเดี๋ยวนี้นะ ปรับปรุงขึ้น เป๋นหลักเป๋นยอด เป๋นการเป๋นสิ่งเป๋นโตขึ้นมานี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็แม่นพี่น้องต่างบ้านต่างเมือง ต่างแขวงต่างประเทศ นี่ก็จะว่าพี่น้องบ้านแวนก็มาหันกันมื้อนี้ มาจบกันมื้อนี้ ก็ใค่ปึ้งกุศลนาบุญ ฝากลูกหลาน ไปบ้านไปเมืองแล้วก็มีความพิจารณา เอาเงินเอาคำจ้วย
เนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวโจ้ทำไมเนาะ
ก็ได้มีนั่นเอง การเล่าเรื่องโบราณ
โอเค
เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นแต่ละบ้านแวนนี่นะ มาแต่จุปูจุมอน คือเปิ้นคือว่ากินสัจจะกัน เดี๋ยวลูกหลานฮู้แหละ
เนาะ แต่ค่ะ เพราะเราเอ่ยก็บ่ฮู้แหละ
มันแม่นมันเล่ามันหลายนะ มันหลวง
แต่ลาอยู่เจียงคำนี่ ก็บ้านแว่นนี่มีหกบ้านเนาะ บ้านกิ้วแหมสองบ้าน ก็เป็นแปดบ้าน บ้านลาแหมบ้านหนึ่ง เก้าบ้าน บ้านโป้หัวนำแหมบ้านหนึ่ง 10 บ้าน แล้วก็บ้านบางเหล่าเนี่ย ผู้สร้างเนี่ยแหมสองบ้าน 12 บ้าน
บ้านใหญ่หมดอะเนาะ
ได้ 12 บ้านนี่แหละ บ้านเป็นบ้านไตลาอยู่ในก็ใหญ่มา มันนั้นมาก่อนเปิ้นเนาะ 200 ปลายเนาะ ยังบ้านก่อนตื่นนี่ละ เฮามารุ่นนั้นนะ บ้านเจียงบานก็บ้านใหญ่เนาะ บ้านเจียงบาน บ้านสุกบุง เจียงบาน สุกบุง บ้านแว่น บ้านแพทย์
บ้านแพทย์ เจียงบาน
เนาะ บ้านม่าง บ้านม่างก็หลายใหญ่ บ้านโยน
บ้านโยน
บ้านธาตุ มื้อเนี่ย แม่นละ
พวกหนุ่มเนี่ยคือไปแอ่วเบิด แต่ไปโจก็ไปโจก็ไปแอ่ว จังไปเสือผาลือเนี่ยมันนุ่ง ไปเสือผาลือ ไปเสือเอาอันหนังจอกมานะ มาหยอดฝ้ายเอา มีฝ้ายห้ำมาเฮ็ด มันเดียวยังอีกมีแหละ แต่นั่นน่ะ มีรู้
อันคนเฒ่าแต่ก่อนเปิ้นเล่าว่าเปิ้นมาเมืองคอมนี่ ขึ้นมานี่ เปิ้นมาเอาซื้อฝ้ายเนาะ ฝ้ายเมืองคอมนี่หลายนะ ปุ้นตังปุ้น แสดงว่าตังปุ้นบ่ค่อยมี ฝ้ายเขามาซื้อผ้าอันผ้าห้ำ ซื้อฝ้ายไปตำ อันคนเฒ่าเขาเล่านะ แล้วตังพี้นี่ ก็เฮาใจเขา เขาปูเขาว่า เปิ้นมากากันเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเปิ้นก็ล่องมาตังพี้เนาะ เปิ้นมากามาขายนะ กายน้ำพุ่งเหมือนกันเนาะ หมอผมบ่ฮู้เนาะ อย่างนี้
เขาจังมากาที่เสตากาใส่
เนาะ เปิ้นว่าเจียงฮ้อนเจียงลุ่มมื้อนี้เปิ้นก็เมือหมดแหละ เปิ้นก็ว่าขึ้นมาตังพี้ก็เป็นลือเฮาหมดแหละ
ลือหมด ลือหมด เจียงฮ้อนเจียงลุ่มมันเป็นลือหมด เจียงฮ้อนเจียงลือก็เป็นบ้านคำ บ้านดอน นาอ่อนดอนเฟือง
นาอ่อน
นาอ่อนดอนเฟือง บ้านคำเป็นลือ แล้วก็บ้านจาง บ้านแนน บ้านธาตุดง เป็นโยน
เป็นโยนเนาะ
เป็นโยน
เมื่อเขามาอยู่ไกลหันมันอยู่ไกลใต้นาเนาะ เมื่อโยนนานมาขามมาเนาะ
ก็เป็นโยนนานนั่นแหละ
เนาะ เป็นโยนนานเนี่ย เมื่อนั้นเมืองเงินเนี่ยเนาะ เมืองเงินหันไปก็บ้านยาว่าบ้านงิ้วบ้านเนาะ ปากยังโยนเนาะ แต่ว่าก็เป็นลือหลายยังตะเบีย เมืองเงินหันก็บ้านคอนมื้อนี้เนาะ
บ้านคอน บ้านดินมี
แม่นแล้ว
บ้านหก บ้านสร้าง ตาเมืองเงินนี่เป็นลืออันนี้นะ
เป็นลือหมด
เป็นลือ แต่ว่าเครื่องนุ่งเรื่องนั้นตั้งเขาคนละเหมือนเฮาแหละ
เหมือน
เหมือนตั้งเฮา
เหมือนตั้งก่อนตื่นนี่ว่าก็เหมือนเจียงคำเนอะ แต่หากเฮาเมือ เมืองเงินนี่ เขาอู้บ่เหมือนตังเฮา เขาอู้ไปทางเซ็ง เขาว่าเฮาไปเซ็ง อันนี้เป๋นปากหยังเหมือนลื้อสิบสองปันนานี่ เขาว่า เขาก็ว่า ก็เก่าเฮาก็ลุกเมืองสิบสองปันนามาเนาะ เฮามีบ้านมีเมือง เปิ้นมีจื้อไว้ จังเจียงคำเขาว่าเนาะ ลุกเมืองลา เมืองฮุ่ง เมืองหยวน เมืองมางมาก็จื้อบ้านอยู่หั้นต้องเดียว เจียงคำ เจียงคำมันวัด มันตั้ง มันโดยมากมันตั้งตามจื้อเมืองเขาหลายเลยเนาะ มันเอาจื้อเมืองมาตั้งเนาะ
อยู่
อีวันนาอยู่เมืองลาสิบสองปันนา ฮู้จักตานอยู่ ฮู้จักอีวันนาอยู่ หลานหลินตาน หลินแม่เฒ่านางดา แม่เอาหาตานอยู่นะ แล้วก็มี มันมีพี่น้อง